2-1 รองนะครับน้ำเงินเป็นทีเด็ดประจำวัน เอาดีด้วย
เข้าหัวตะเขานะหัวตะเขาครับ
ออกการที่ไป
ดำเข้ามาใส่แทงนะดำเข้ามาใส่แทงนะ
ขวาแทงจริงแทงจริงแทงซ้าย
มาแล้วหนาวให้ดีเลย
แดงเอาบ้องหูรับไว้แทงครับ หัวคุมเขาอยู่ ต่อนะต่อ ไปหลังเฮ้ยแดงออกมาขึ้นขวาไป
ไปแล้วตังหมดแล้ว สองก็ไม่เอา
เฮ้ยแดง แดงว่าได
เลิกไม่เลิก
ทีมหน้ามียุทธนะครับรอแดงนะโดนทีมหน้ามียุทธนะ
6 5,000 เอาไหม ไปไกลเด็ก5 5 5 5,000 4 5,000 อะไรอยู่
อยู่หน้ากล้องนี่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินเขาดีนะเขาดีเขาอยู่ในเขายาวนะครับ เฮ้ยแดงหน่อยยาวนะ เฮ้ยยังมีมาหน้าอยู่นะครับยังมีโต้มีเถียงนะ เฮ้ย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  เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแดงวิ่งแดงวิ่ง ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
ดีนะครับมันเปลี่ยน
2 นาที2 นาที
ไม่ได้สนุกกูละมันแดกกู มันแดกกู
บอลหน้าจะมีปัญหานะครับบอลหน้าจะมีปัญหานะ
แต่ยาวเย็นเลย ยกหลอกนะ
ดำรอชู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  ดำชนะเลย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 ลิงน้อยนะครับควายโคฉลองชัยกอแก้วเป็นฝ่ายชนะนะครับ